อันนี้เป็นสายพันธุ์ซีบร้าสวีตนะคะ จะเสริมรากมัน นี่ค่ะ
เสริมรากด้วยมะเดื่ออุทุมพรครับ
เสริมรากด้วยมะเดื่ออุทุมพรนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำความสะอาดอุปกรณ์นะคะ ทุกอย่างต้องสะอาดฆ่าเชื้อ เพราะอะไรคะ
เพราะจะสะอาดครับ จะไม่สกปรก
แล้วมันมันมีผลยังไงกับแผลที่เราจะทำ
แผลก็ได้ไม่ติดเชื้อครับ มีโอกาสติดสูง
โอเค การฉีดแอลกอฮอล์เพื่อที่จะไม่ให้
แล้วก็เช็ดให้สะอาด
แผลติดเชื้อ
แล้วก็ ปาดครับ วัดดูก่อน เนี่ย เสริมขา อ่ะ ประมาณนี้ได้ครับ
อืม
เสริมด้านนี้น้อยกว่า ด้านนี้เยอะกว่า แต่บางกว่า ไว้ด้านนอก
ต้องแม่นยำมากเลย
ปึ๊บ พักไว้ แล้วก็ มาผ่าตรงนี้ครับ ที่เราวัดไปเมื่อกี้ ให้เท่ากับแผลที่เรา ซึบ
เสียบเข้าไปค่ะ
ครับ กดไว้ ก็
พันให้แน่นด้วยเทป
เทปที่มันยืดได้ครับ
เทปใสแบบยืดได้นะคะ ยืดหยุ่นสูง
มันมีแบบยืดได้กับแบบไม่ยืด แต่ไม่ยืดก็ทำยากหน่อย
ถ้าแบบยืดก็จะทำให้งานเราทำง่ายขึ้นค่ะ
พันจากบนลงล่าง แล้วก็พันจากล่างขึ้นบนสวนไปอีกทีนึง กันน้ำเข้าครับ ถ้าไม่มั่นใจก็อีกรอบนึง ไม่ให้แผลมันเคลื่อนลง ปึ๊บ เรียบร้อยก็ ดึงออกง่าย แบบยืดได้อย่างง่ายอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไร ดึงปึ๊บมันก็ออก ได้แล้วหนึ่งขา
นี่ค่ะ หนึ่งขาเสร็จเรียบร้อย
อันนี้จะเสริมสองขาครับ ทำจากด้านล่างก่อน แล้วก็วัดดู เสียบขาด้านหลังข้างบนนี้ จะเป็นอย่างนี้
โอเค
วัดกัน วัดระยะวัดแผล เช็ดมีดอีกที เพื่อมันติดยาง ถ้าเกิดมันติดยางและสิ่งสกปรกเข้าไปอยู่ในมีดอย่างเงี้ย มันจะทำให้แผลไม่สะอาด
ฉีดทุกครั้งนะคะที่ทำแผล
เช็ดเช็ด เช็ดเช็ด
ถ้าให้ดีเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ที่สะอาดก็ดีนะคะ
อืม
แต่วันนี้เราลืมเตรียมมา
เปิดแผลประมาณนี้ หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่ง แล้วก็วัดดูครับ ทิศทางของ อ่ะ ถ้ารากมันยาวไปอย่างนี้ตัดเลยปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เช็ดมีดใหม่
เช็ดมีดใหม่ทุกครั้งนะคะ
ให้ดีมีมีดสองอันเอาไว้ตัดรากกับทำแผล
อืม อ่า เพราะว่าถ้าสะอาดแล้วมันจะทำให้ติด
ลดการติดเชื้อ
อ่าลดการติดเชื้อทำให้ต้นติดโตเร็ว เราจะไม่ต้องทำใหม่อีกครั้งอะค่ะ
วัดครับ อ่ะรากดีแล้ว ใช่ ผามเดิม ข้างในน้อย ข้างนอก เยอะกว่า ประมาณนี้
อืม
ปึ๊บแล้วก็ เสียบเข้าไป
เหมือนเดิมนะคะ เสียบตรงแผลที่เราทำไว้ กดไว้ค่ะ อ่า
แล้วตั้งขึ้นอย่างนี้ไม่จะเสียบพันง่าย
你สั่งไปแล้วใช่ไหม
ไม่เห็นนะ มันจะยากหน่อย ต้องใช้ความชำนาญ
ใช่ ตอนนี้ก็บุ๋มก็กำลังเรียนรู้จากอาจารย์นะคะ ขั้นตอนการทำการปลูกทุกอย่างเลย เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เรียบร้อยนะคะ ไปอีกหนึ่งกิ่ง
เดี๋ยวเอา
ทำเพิ่มอีก
กิ่งชำไป แช่น้ำกิ่งตอนเนี่ยเอาไปชำ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรา
ชำแล้วก็ ครอบถุง
เดี๋ยวเราจะนำไปชำแล้วก็ครอบถุงอีกครั้งนะคะ
หกถุง ให้รากมันเดินดีแล้วก็ เอาไปลงดิน มัดไว้เคลื่อน เคลื่อนออกก็คือไม่ติดเลยใช่ไหม
ทุกอย่างต้องทำแบบเบามือและระวัง มากๆ
รากรากนี้ก็ช้ำง่ายเหมือนกัน
อืม รากก็ชำง่ายด้วย
พยายามอย่าให้ดินตรงนี้แตกเลย ไม่งั้นรากมันจะขาดไปพร้อมกับ
โอ้
ถุงดินที่มันแตก ปึ๊บ
งานที่ละเอียดอ่อนมาก
อ่ะ อันนี้ไว้อย่างนี้ก่อน
โอเค
เตรียมดินชำ
เดี๋ยวเราอยู่ในขั้นตอนการเตรียมกระถางดินชำนะคะ
หากระถางครับ ลองก้นกระถาง กันดินปลูก
ลองก้นกระถางเพื่ออะไรนะ
กันดินปลูกมันรั่วลงไปข้างล่าง
อ๋อ อันนี้คือดินที่เตรียมไว้
ปลูกก็ซื้อมา ถ้าซื้อเนี่ยเราไม่ต้องผสม มันก็ยี่สิบห้า
อืม มันมีสูตรอยู่แล้วในนั้นผสมกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ถ้าเราผสมเองมันเสี่ยงหลายอย่างแต่มันก็ได้นะ ก็ไม่ค่อยมีตายนะ
อืม
เนี่ยผสมเองนะ
เดี๋ยวเราจะพาไป
มันถูกกว่าแต่มันหลายขั้นตอนกว่า
ชมดินที่ผสมแล้วก็ลงกิ่งตอใช่ไหมตอที่จะเสียบ
อันนี้คือ ถ้าเกิดอนุบาลหรือชำกิ่งอ่ะใช้ดินนี้ไปเลยก็ได้ลงทุนหน่อยแต่ว่า ชัวร์กว่า เนี่ยใส่แค่ครึ่งเดียวก่อนครับ เนี่ยถ้ามันใหญ่ไปครับตัดเลย
ตัดรากนะคะใหญ่กว่ากระถาง เราวางไม่ได้
อ่ะดูวิธีตัด
วิธีตัด
ตัดย้ายแผลมันเคลื่อนถ้าเกิด แผลมันเคลื่อนก็ ไม่ติดแค่นั้น นะพอดีแล้ว
อ่า
ปึ๊บให้อยู่ในกึ่งกลางพอดี
แบบนี้ค่ะ
เนี่ย ใส่ครึ่งเพราะอย่างนี้
เพื่อที่เราจะได้เอาดินถมทับอีกทีหนึ่ง
ปึ๊บ เอาที่เหลือถม
กดได้ไหมคะหรือว่าไม่ต้อง
กดข้างๆครับ
อ๋อกดข้างๆขอบถัง อัดให้แน่น สายพันธุ์นี้รสชาติเป็นยังไงคะ
ตามชื่อครับผมไม่เคยกินเหมือนกัน
อันนี้
ซีบร้าสวีตคือ มันลายเหมือนม้าลายนะผมว่า
อื
แล้วมันถึงหวาน
ม
น่าจะหวานหวานกรอบๆ
ลายม้าม้าลายอย่างนี้สลับกัน
เป็นตระกูลพานาซี ลูกน่าจะกรอบเหมือนพานาซี กด
ก่อน
ข้างๆให้แน่น ไม่ต้องเต็มมาก ไว้ใส่น้ำใส่ปุ๋ยไม่ให้มันออกด้านข้าง
เสร็จเรียบร้อยที่เหลือก็บำรุงและดูแล
ยางครับ ค้ำ กันต้นสะบัดครับกันกิ่งตอนสะบัด
เวลามีลมมาใช่ไหม
ใช่ กันลมหรือกันอะไรมากระแทก
อืม
มันก็ช่วยในระดับหนึ่ง กันสะบัด หมุน
หมุนรอบกระถางเป็นครึ่งวงกลม อ้อมมาอีก
ปึ๊บ อ่ะแน่น
แน่นมากค่ะ ทำแค่ด้านเดียวเหรอตรงนี้ไม่ต้องใช่ไหมแค่นี้ก็แน่นแล้ว
สองด้านเหมือนกันเท่ากัน
อ๋อ
คือเชือกเราสั้น ถ้าเชือกยาวก็ทำหลายๆรอบเลยครับ
โอเค
ให้แน่นที่สุด ไม่ให้มันขยื่น เนี่ย
อืม
ขยับไม่ได้สุดท้ายเราก็ต้อง
ใช่
ผูกนี่อีกทีนึง ต้นกลับมาอีกทีนึง
อืม
กันสะบัด กันมันขยับง่าย น้ำผสมน้ำยาเร่งรากนิดนึง
รด ในเมื่อเราปลูกเสร็จแล้วก็ใส่น้ำ ผสมน้ำยาเร่งราก เพิ่มการเจริญเติบโต แล้วเราทำอะไรต่อคะตอนนี้
จำครับ
ชำ
อ่ะ ตัดลูกครับ สวยๆไม่อยากตัดเลยเล็กๆผมไม่ค่อยอยากตัดเหมือนกัน
แต่เราจำเป็นต้องตัดออกค่ะ
ให้มันเบา ให้ส่งกิ่งกันเลี้ยงกิ่งเลี้ยงใบ ตัดใบออกส่วนหนึ่ง ให้เหลือนิดนึง บางคนสูตรบางคนตัดออกหมดเลย ผมก็ไว้นิดนึง
นี่นะคะลายเขา
บางคนเขาไว้บางคนไม่ไว้ ผมไว้นิดนึงตัดออกแล้ว กิ่งแก่ๆตัดออก กิ่งแก่ๆที่ไม่สมบูรณ์ มีเชื้อลงเชื้อราก็ตัดออกอย่างเงี้ย ไว้แค่นี้พอ
นี่ค่ะกิ่งแก่ไม่สมบูรณ์นะคะเราตัดทิ้งไปเลย ที่เหลือก็รดน้ำดูแลบำรุงต่อไปค่ะ